สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับช่องเมียฝรั่งบ้านนอกค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้อีนางก็มาเฮ็ดงานอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนป้องปาย วันจันทร์เนาะค่ะเนาะ อีนางก็เข้างาน 8 โมงค่ะมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้เข้างานสาย เข้างาน 8 โมงครึ่ง เพราะว่ารถไฟมาสาย ปกติแล้วเข้างาน 8 โมงนี่ก็มาสายตลอดค่ะ แต่ว่าจะมาสายบ่เกิน 8 โมง 20 เนาะค่ะเนาะ หัวหน้าก็จะรู้กัน เพื่อนร่วมงานก็จะรู้กันค่ะ เพราะว่าอีนางเดินทางมากับรถไฟ รถไฟจะมาถึงเมืองโวดเวลานี้ตลอดเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้รถไฟเลทพี่น้องค่ะ รถไฟเลทไป 10 กว่านาทีก็เข้าสายอยู่ เข้าสายอีนางคิดว่าจะมีงานหลายแล้วจะมา แบบว่าลูกค้าออกหลายได้ แต่บ่ค่ะ มารอ <laughs> ลูกค้าออกห้องพี่น้อง ลูกค้ายังบ่ทันออก อีนางก็มื้อนี้ได้ห้องน้อยค่ะ ได้ 12 ห้อง มื้อนี้ได้ 12 ห้อง พนักงานหลาย แล้วก็ห้องบ่ค่อยหลายค่ะมื้อนี้ หัวหน้าต้องการที่จะให้ทุกคนเฮ็ด มีเวลาเฮ็ดห้อง มีเวลาเฮ็ดห้องให้ดีกว่านี้เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าลูกค้ายังบ่ทันออก อีนางก็เฮ็ดไปแล้วสามห้องค่ะ เหลือเก้าห้องพี่น้อง ตอนนี้ก็ 10 โมง 10 โมง 20 แล้ว โอ้ย ย้านแต่ว่าจะไปพักเบรกตอน 11 โมง พักเบรกขึ้นมาตอนเที่ยง เฮ็ดงานอีกเที่ยง บ่ายโมง บ่าย 2 โมง 3 โมง อีก 3 ชั่วโมงครึ่งเนี่ย มันสิแล่นพี่น้อง สิได้แล่น <laughs> เพราะลูกค้าสิออกช่วงใกล้ๆเที่ยงอะนะ เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานมื้อนี้ แล้วก็มื้ออื่นก็ได้หยุดแล้วค่ะ ก็เดินทางไปแคมปิ้งเนาะค่ะ <laughs> เดินทางไปพักผ่อนพี่น้อง แต่ก็บ่รู้ว่าสิได้พักผ่อนหรือเปล่า บ่แม่นว่าไปแซนแลนนั่นแซนแลนนี่ ไปหาหมู่อะนะ <laughs> ไปสังสรรค์กับหมู่เนาะค่ะเนาะ เงินเดือนออกมาบ่เหลือพี่น้องค่ะ อีหลีเด้ เงินเดือนออกมานี่บ่เหลืออีหลี <laughs> โอ้ย เหลือใช้อยู่แค่บ่กี่ร้อย <laughs> ห่าปอบเอ้ย เพราะว่าสิจ่ายภาษีไปตั้ง 5,000 กว่าพี่น้อง 5,000 กว่าโครนจ่ายภาษีอะนะ อีนางก็ ตะกี้นี่ได้ลงไปซอยหมู่อยู่เด้ เพราะว่าห้องอีนางยังบ่ทันออกเนาะ อีนางก็ลงไปซอยหมู่อยู่ชั้น 3 หั้นนะ ซอยไปได้สองห้อง ไปซอยคนที่ว่ามันเฮ็ดงานช้าๆน่ะพี่น้อง อีนางก็ไปซอยเขาได้สองห้อง แล้วอีนางก็แล่นขึ้นมาเฮ็ดห้องของเจ้าของ แล้วนี่ก็รออย่างเดียวเลยค่ะ ยังบ่มีห้องไหนออกเลยพี่น้อง มื้อนี้ได้ห้องครอบครัวอยู่สี่ห้องหรือเปล่า เอ้ย ห้องเดียว เดี๋ยวอีนางเบิ่งก่อนพี่น้องค่ะ มื้อเช้านี้อีนางก็กินข้าวยำกับน้ำพริกค่ะ กินข้าวยำกับน้ำพริกแซ่บๆพี่น้อง แล้วก็ต้มยำปลากระป๋องยำหน่อยๆ น้ำพริกที่ว่าอีนางผัดน่ะนะ เออ คงสิได้ห้องครอบครัวห้องเดียวนั่นล่ะพี่น้อง โอ้ สอง สองละ นอกนั้นมีแต่ห้องสองคนสองคน มื้อนี้บ่มีคนซอยค่ะ เด็กนักเรียนบ่มีซอยมื้อนี้ โอ้ ได้สามห้อง ห้องครอบครัวได้สามห้องจ้ะ ห้องครอบครัวได้สามห้องพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดเรื่อยๆค่ะ บ่ได้แล่น วันเสาร์อาทิตย์อีนางมาเฮ็ดงาน วันเสาร์อาทิตย์นี่จะได้หลายกว่าวันปกตินะ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์อีนางเฮ็ดแค่ 6 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่างานมันแล้วแล้วเนาะพี่น้อง สิให้รอเฮ็ดหยัง <laughs> แต่ว่าคนอื่นเขารอเด้ เขารอเวลาถึง 5 โมง 5 โมงครึ่ง แต่ว่าอีนางบ่รอเนาะ อีนางขี้คร้านรอ แล้วก็อีนางฟ้าวเดินทางกับรถไฟอะนะพี่น้องค่ะ อีนางก็เลย เออ 6 ชั่วโมงก็เอา บ่เป็นหยังก็ออกเลยนะพี่น้อง ก็เสียดายอยู่เด้ เฮ็ดจั่งใดเนาะ ขี้คร้านรอแหม <laughs> เลิกงานแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย นึกว่าลูกค้าจะออก จนอีนางไปพักเบรก พักเบรกเสร็จแล้วกลับขึ้นมา ลูกค้าเพิ่งจะทยอยออกพี่น้อง เกือบบ่แล้ว เส้นยาแดงผ่าแปดเลยห้องสุดท้าย อีนางเลิกงานก็พี่ลาวเอาของมาให้พี่น้องคะ นี่เห็นบ่ เอามาเป็นถุงบักอย่างใหญ่เลย ลาวเก็บผักมาให้ เพราะว่ามื้ออื่นอีนางเฮ็ดงานอีกมื้อหนึ่ง แล้วก็จะเดินทางไปกูนเนาะค่ะเนาะ ไปแคมปิ้ง แล้วทีนี้หมู่ฝากซื้อของพี่น้อง หมู่ฝากซื้อของ เขาบ่ได้ฝากซื่อๆดอก อีนางก็โทร ส่งข้อความไปถามเขานั่นแหละ แซนแลนโทรไปถาม <laughs> ว่ากำลังจะเดินทางไปกูนมื้ออื่นว่าซั่น ฝากซื้อหยังบ่ อยากได้หยังบ่อะนะ อีนางก็โฆษณา มีหมูยอ มีขนมขนมจั่งซั้น อันนั้นอันนี้เนาะค่ะเนาะ บางคนเขาก็อยู่นั่น เขาก็บ่ แบบว่าอยู่ไกลอะนะ อยู่ไกลร้าน อยู่ไกลหยัง แล้วก็อย่างขนมสามชั้นที่ว่าขายตลาดนัดที่นางเคยซื้อกินน่ะ มันบ่ค่อยมีบ่อยพี่น้อง อยู่แถวกูนก็บ่ค่อยมีผู้ใดเฮ็ดขายน่ะเนาะ บางทีก็เฮาคนไทยเนาะค่ะ นานๆทีอยากกินจั่งซี้นะ เฮาได้กินก็เลยถามหมู่ว่า เออ อยากกินบ่ จั่งซั้น จั่งซั้นซี้นะ รถไฟออกแล้วค่ะ รถไฟออก 4 โมง 10 เนาะค่ะเนาะ อันนี้พี่ลาวเก็บ พี่อ้อมลาวเก็บอันใบกะเพรา ใบกะเพราของฝรั่งนี่แหละพี่น้อง ใบกะเพราใบใหญ่ กลิ่นมันก็บ่ค่อยอันนี้ส่ำใดดอก แล้วก็มีการเก็บหอมมาให้อีกพู้นนะ พี่น้องค่ะ เบิ่งเถอะ หอม
Velkommen om bord i Vy-tog til Bergen. Dette tog kjører til Arna. Så etter Arna dere skal ha alternativ transport.
ส่วนในถุงนี่มีหยังวะเจ้พี่น้อง เป็นหมูยอค่ะ หมูยอ หมูยอ เบิ่งผักสลัด ลาวปลูกผักหลายคือหยังนี่ ลาวเก็บผักมาให้นำ อันนี้ผักอันชื่อหยังบ่ลืมแล้ว ผักคล้ายๆ ผักคะน้าค่ะ อันนี้ลาวก็ปลูกเองเด้ แล้วก็เห็ด เห็ดแคนตาแลน อีนางบ่เคยกิน แล้วลาวไปเก็บมา อีนางก็เลยบอกว่าลองเอามาให้ชิมแหน่จักหน่อยหนึ่งว่าซั่น บ่เคยกิน ลาวว่าแซ่บๆ ว่าซั่น อีนางก็เลย พี่อ้อมลาวก็เลยให้มาเนาะค่ะ นี่แช่เย็นแช่แข็งมาให้อย่างดีเลย แล้วก็ในถุงนี่ก็จะเป็นหมูยอค่ะ นี่หมูยอพี่น้อง เอาไปให้หมู่ หมู่เขาฝากซื้อนั่นล่ะ อีนางไปโฆษณา ถามขายให้ลาว พี่น้องค่ะ ลาวเฮ็ดขายเนาะค่ะ ก็มีคนไทยลาวเฮ็ดขาย บางอันผู้ใดที่ขี้คร้านเฮ็ดแนวกินคืออีนางนี่ ก็ซื้อกินเนาะค่ะ ถามว่าลาวเฮ็ดขายเองนี่ ลาวจ่ายภาษีเด้อพี่น้อง บ่ต้องมาแจ้งจับเด้อ <laughs> พี่อ้อมลาวจ่ายภาษีเองเนาะค่ะเนาะ ลาวจ่ายภาษีเองทุกเดือน ลาวเฮ็ดงานรับจ็อบทำความสะอาด เฮ็ดงานร้านอาหาร รับจ็อบสองที่สามที่ แต่ว่าลาวเสียภาษีเองซุเดือนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ลาวเฮ็ดอันหมูยอมาให้อีนางกิน เอามาให้อีนางกิน เอานางว่าเลยว่า เออ มันแซ่บดี ก็เลยบอกให้ลาวเฮ็ดขาย เฮ็ดขายให้แหน่ อีนางก็ซื้อกับลาวมารอบที่แล้วเนาะค่ะ แล้วทีนี้อีนางจะเดินทางไปกูนน่ะนะ ก็เลยถามหมู่อยู่กูนว่า อยากได้หมูยอบ่ มีผู้ใดอยากกินหมูยอบ่ จั่งซี้ เขาก็อยากได้อยากกินกันพอดีอะนะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะ ก็ขายบ่แพงดอกค่ะ ราคาอันคนไทยนำกันพี่น้องเนาะค่ะ โอ้ย มื้อเดี๋ยวอีนางจะเอากลับไปแช่ฟรีซ แช่ฟรีซ แล้วก็มื้ออื่นให้พ่อใหญ่เอาขึ้นรถเดินทางไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นพาพี่น้องไปเดินทางไปเที่ยวกูนกันอีกเนาะค่ะ ตอนแรกอีนางว่าอีนางหยุดสองมื้อแม่นบ่ วันพุธกับวันพฤหัส แล้วบัดทีนี้หัวหน้าใส่รายชื่ออีนางเฮ็ดงานวันพฤหัส เดี๋ยวกลับบ้านไป ไปถามพ่อใหญ่ก่อนว่าวันพฤหัสนี่ เธอจะให้ฉันเฮ็ดงานหรือว่าเธอจะให้ฉันหยุด <laughs> ตอนแรกคุยกันไว้ว่าสิไปสองมื้อนะ พุธกับพฤหัสนะพี่น้อง แต่ว่าวันพฤหัสอีนางได้เฮ็ดงานนะ เดี๋ยวถามพ่อใหญ่ก่อน คันว่าพ่อใหญ่บอกว่าบ่เป็นหยัง กลับมาเฮ็ดงาน ก็อีนางก็กลับมาเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ แต่คันพ่อใหญ่บอกว่าก็หยุดไปเลย ก็จะต้องโทรบอกหัวหน้าว่าให้หาคนใหม่เข้าเฮ็ดให้ เข้าเฮ็ดงานวันพฤหัสพี่น้อง